มีสุสานคนอะไรตรงนี้ก็ไปเช็คดูซะหน่อย ผมป้ายศพของพ่อจะนี่ โอ้ย กะว่าจะลองเหยียบซะหน่อย เอาถ่ายลงโซเชียลเฮ้ยเฮ้ยวิญญาณพ่อผม วิญญาณพ่อข้าไอ้ตามมาหลอกหลอนแล้ว แกจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม จึงเอาอย่างนี้ใช่ไหมจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ตามไปทุกที่เลย <laughs> มาลุมหมดเลยโอ้โหโอ้โหพ่อเยอะๆเลย พ่อเต็มเลย ก็ออกไม่ได้ออกไม่ได้